นี่เป็นสระบัว สระบัว อันนี้ต้นอะไรหนอ เป็นดอกสีชมพูม่วงม่วง มันมีลูกด้วย ฝรั่งไทย หรือเปล่า เดินมาตั้งไกล อาร์ต ทำไมหญ้ามีที่เยอะจังเลย ทำไมหญ้าดูแลไหวเนี่ย เหมือนกินเหมือนฉีดยาเลยอ่ะ ดูก้านบัวดิ โอ้ยดอกบัวบัวร่วงหมดเลยไม่ได้เก็บกินฟักบัว
บุ้งแก้ว
อืม อืม
คือเขาก็ลงมาไปตุ้ยไม่เคยลึกดอกลงเลาะขังสาวเอาสาวเอา
เอางี้ใช่ไหม
เราก็ไปตัดท่อนดำเอา
เป็นถุงเทียบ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 
เดี๋ยวนี้ไปเป็นลูกบุ้งแก้วเนาะเป็นลูกบุ้งพันลังที่สอง เนี่ย ทำดอกบัวขายคนสวยคนงามต้องทำขายแบบนี้
พัดมันละพัดพัดไปก็ตั้งเวลา <laughs> พับทำไมหญ้าพับสวยจังเลยนี่
มาดูยากแบบ <laughs> ต้องเรียนรู้กัน
เอ้าเว้ย อะไรของพี่ตุ้ยนั่น
ไม่ลึกไอ้นู้นบอกว่าไม่ลึกไอ้นู้นบอกว่าไม่ลึก
เบะ
ล่มหรือยังไง
อันนี้เขาไม่ทำเป็นกระพักไอ้ตรงนั้น
มันทะเลเนี่ยทะเลนี่
เหลือแล้วมันลึกอยู่ข้างใน
เป็นกระพัก
นางถ่ายคลิปกันเลย
ไลฟ์สดจ้ะ
อ๋อไล่อยู่ใช่ไหม
ไลฟ์สดคนตกน้ำ
มาเด้อมาเอาพันธุ์ผักบุ้งแก้วด้วยกัน โอ้มีหอยเชอรี่ด้วย
<laughs> โอ้อันใหญ่เขาก็มีเนาะ
นี่อันอวบเห็นไหมพี่ไพ
เขาต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรใช่ไหมมันงาม
นี่อันอวบ เดี๋ยวเราไปแตะ